ส่กางเกงไหม
เฮ้ย หนูเพิ่งตื่นนานค่ะ หนูรู้ไหมวันนี้พี่มังคุดได้ baby แล้วนะลูกว้ายเราจะเดี๋ยวเรากลับไปหา baby กัน วันนี้นะถ้าเกิดว่าแม่ไม่พาไปทำบุญพรุ่งนี้นะลูกพระป่านะลูกแม่พาหนูกลับไปหาพี่มังคุดอะอืมยิ้มหน่อยโอ้เพิ่งตื่นแล้วลูกอืมนอนด้วยนะวันนี้นะคะ ว้าว มีกล่องมีกล่องใหญ่ ๆ เลย กล่องจากผู้ใหญ่ใจดีนะลูกอ่ะขึ้นมาทางนี้นะอืมสวัสดีค่ะ FC นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะช่วยๆอืมนี่นะคะ กล่องว้าวกล่องใหญ่มากเลยลูก ว้าว ว้าว ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเลยเหรอ
จุนจุน
เออจูนเจนจูนเจนเนาะเรามาแกะกันเลยดีกว่า unbox กล่องกันเลยดีกว่า ใครส่งอะไรมาให้เรานะ เรามาลุ้นกันดีกว่า ว้าว เรากำลังจะ unbox กล่อง เอามันจะทับหนูแล้วลูก
ผู้กอง
วิ่งขึ้นไปเขาตะโกนเรียก
เออตะโกนเรียกแล้วทุกเลย
บอกหลุดตาเบลอก็รับเขาจะ
ร้อนมากเลยนะอืมก็ยังไม่อาบน้ำเลยอืมว้าว
สามหนึ่ง
ว้าว
ว้า
ว้าว
ว ไม่มีใครช่วยเราเลยเนาะ อืมอืม
I want
ว้าวว้าวว้าวหน่อยลูกว้าว ว้าว
ว้าว
ว้าวอืม
อื้อหือ
มีอะไรบ้าง
ไม่ใช่ละแกะมาแต่ไม่ได้ได้เลย
น่าจะเป็นของเดดอยอ่ะไป
แม่กระเป๋าแม่
ชุดสงกรานต์ชุดเอ้ยกระเป๋า
อันนี้คือยายาแม่ฝากยาทองทิ้งยาก็
เอาปะ เฮ้ยมีสองอัน มีสองอันด้วย
แม่เตอ
เอาในฐานะพี่ทีเดียวสีแดงไปเลยไป
แม่เตือน
เป่าเล่นสงกรานต์ค่ะ
โอ้เสือโทรศัพท์
ใส่ตังไปเล่นสงกรานต์ได้
เอานี่อะไรลูกอ้าวแม่เจ้า
อันนี้เสื้อเหลืองแม่เสื้อเหลืองมันติดเอง
เฮ้ยชุดกันจางอ่ะ
เอ็ม
ก็จะเป็น
อ๋อ
ก็จะเป็นเดวี่เหรอปีศาจ
ว่าสวยนะใช่เหลือง
ชุดนี้เหมาะกับกระจังมากเลย
คุณค่าดีมากอะนะ
กระจังเป็นปีศาจน้อย
อะไร อ่ะเนี่ย
เอาว่ามันค่าสอนนี่สูเสื้อนะ
บอกบอกครับดอกใส่ใดโอ้เป็น
อุ้ยอันนี้ชุด
devil เลยลูก <laughs> devil devil น้อย devil น้อยโอ้โหชุดสวยมากเลยเนี่ย ชุดใครเนี่ย โอ้โหนี่ก็สวยจังเลยเนี่ย โอ้โห ยายหนูซื้อชุดสวยมาให้อีกแล้วอันนี้ชุดจากยายเตี้ยอันนี้ยายเตี้ยซื้อให้หนูว่านี่นะชุดจะไว้ใส่ไปงาน
อืม สวยนะเนี่ย
แล้วไปไปวัดกับแม่ไหมพรุ่งนี้นะใส่ชุดนี้ไปเลย
อืมไปเลย ไปกับพี่จอมเด้อ
ไหนไหนใส่ให้ยายเตี้ยดูหน่อยมา
โอ้ยอาบน้ำสักคนทอน
ห้อง
โอ้เปิดแอร์หน่อยแม่ร้อนมากเลย <coughs> อ่ะยืนหน่อยได้ไหม ยืนหน่อยได้ไหม ยืนใส่ชุดสวยหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยน้ำกหวานนะสู
อะไรนะลองเฉยๆอย่าดองซะ
เอาสีขาว
ว้ายว้าย
อาบน้ำมันจะอาบน้ำสักหน่อยโอ้สวยเสื้อเล่นสงกรานต์เอามาเผื่อเลือกสี
เฮ้ย นี่ไงกระจางชุดสงกรานต์ด้วยอันนี้ชุดสงกรานต์กระจางนะอันนี้ของ
โอ้ อ๋อ นึกว่าอันของพี่จอม
พี่ อันนี้ของ
เรา
พลอย
ไหนไหนใส่ให้ยายเตี้ยดูหน่อยเนี่ยมันสวยหรือเปล่า
อันนี้ของพี่ อันนี้ของน้อง
อ่ะยืนขึ้นลูก โอ้ยทำตัวปกเปียกเลยเหรอยืนขึ้นเลย
กระจังน่ารักจังเลย
เอามียุงตัวนึงได้สู่บินร่อนอยู่ดีนี่
กระจังช่วยคิ้วจังเลยช่วยคิ้วจังเลย
ไหน
เอาปิดหน้ามาดูดิ
สวยนะลูกนะยายเตี้ยหนูสวยสวยไหมเดี๋ยวน่ารักนะอืมขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะยายเตี้ยก่อนขอบคุณค่ะ สวยนะลูกนะหนูสวยมากเลยอืมสวย
ว่ายายเตียนี่ซื้อชุดสวยๆมาให้ขนาด
สวยมาให้หนูสวยค่ะบอกเลยสวยใช่ไหมอืมสวยลูกชอบไหมคะชอบไหมชอบเก่งมากเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแม่สามีมันจะทราบโอ้ย
สวยนะไหนดูสิอืมสวยใส่ได้พอดีเลยบอกเลยใส่ได้พอดีเลย
จำ
ชุดสงกรานต์น่ารักจัง สีส้มด้วยขับผิวสุดๆเลย หน้าเหลืองเลย
ไปอาบน้ำลูกวันนี้
ถอดออกนะลูกนะร้อนนะ ลองตัวใหม่ ลองตัวใหม่ อยู่ในขั้นการลองเสื้อผ้า
อะ รีวิวรีวิวน้อย
อะยืนขึ้นสิลูกยืนขึ้นสิเออเนี่ยอะไปเอาลองตัวใหม่ลองตัวใหม่ ลองชุดสงกรานต์สิมีกี่ชุดสงกรานต์
พออยากลองเสื้อตัวนี้
นี่ตัวใหญ่เลยของพ่อหนูเปล่าเนี่ย
ได้ลองเสื้อตัวนี้แน่เลยอะใส่ให้
พ่อหนูแน่เลยตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะของแม่มันน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งแบบนั้นนะ
ก็ตัวนั้นไง
นะ
ก็ตัวนั้นไงตัวที่ถืออยู่อะ
มันน่าจะเป็นของยาดอนมันน่าจะเป็นของเออตัว
บอกว่าของคอยสองตัวเขาสั่งสีฟ้ากับสีชมพูไป
อะไร
นั่นแหละเขาจะเอายีดอนมาอย่างนี้ยีดอนยังไงเสื้อสงกรานต์เรา
อะไร
โอ้ยก็ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์แล้วกันนะไปเถอะแต่โมแม่ควรเอาไปเล่นสงกรานต์
เอาไปใส่เออน้อง
ก็มันอยากใส่มันจะเอาออกมาคอยเบิ้งอะมันก็แบบ
เถอะ พี่พี่ของหนูอยู่พี่ลูก
เออแบบเอ้ยก็จะอยากใส่เราได้
น้องน้องไปอาบน้ำมาก่อนแล้วก็ใส่ชุดสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์เต็มพ่อเลย
อย่าไปนุ่งว่ะ
ไปนุ่งเสื้อแม่แต่แม่ไม่ใส่เป็นงานนั้นเอายางแกเนี่ยสวยไหมสวยไหม
สวย
น่ารักไหม
สวย น่ารัก
แม่ตึกก็สวยเมื่อเลยจ้า ขอบคุณค่ะเอ้ยเก่งปานนี้บ่เอาไปดึงไอ้เตือนนั่นลูก
นี่ไงชุดตัวเองอยู่นี่ไง ชุดพี่จอมกับมีน้อยๆทำนี่ฮันบ่ได้เอามาไว้ให้ยาใส่
เหรอ
เดิน
เข้ากล่องเร็ว
ถอดออก
เข้ากล่องเร็ว เข้ากล่องเร็ว
โอ้ย มามามาถอดออกลูก
ไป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 อาบน้ำลูกไป
ติดใจไง
เอาตัวใหม่ตัวใหม่ลองตัวใหม่
ติดใจชอบตัวนี้
ลองตัวใหม่อย่ามาติดใจอยู่นี่อืมน้ำก็ยังบ่อาบ
ตัวนี้เอาตัวนี้ตัวสีม่วงอะเดี๋ยวตัวนี้ไหม
อืม
มา
ไปรอไปแต่ตัวนี้ตัวนี้ไปแต่เดือนนี้ว้ายจะแม่นเนาะ
จะทดลองดูของกันนะอะลองเสื้อผ้าก่อนนะ
เดินเดิน
เห็นน้ำกีฬาเป็นตึกลูกอืม
ข้างเร็ว
ตา
ข้างเร็ว
ตาตา
มัน
อันนี้ขึ้นดูหน่อยคือคลุมใส่นอน
เจ็บหัวว่ะมื้อนี้
ไง
เป็นอะไรบ่แม่
เสื้อคลุมตามเทศกาล
แทนที่จะเบาไปเรื่อยๆก็บ่
บ่บ่ได้มี
เสื้อคลุมวันไทยไหน
มื้อกินยาหันเบาเช้ากินมันเจ็บ
อาทิตย์หนึ่ง
อ่ะข้างหนึ่ง
อืม
โหดร้ายขนาดว่าจัง
โอเคไหนดูดิยินดี
อืมเชื่อว่าเขาเอฟผิดนี่เหรอ
โอ้ แล้วติดกระดุมตรงนี้
เราจะทำเบอร์หัวซาซื่อๆโอ้ยเอ็ดบาปลูกก่อน
เชียร์ กระเสียตัวจิ๋ว
จ้างเหรอเอาเป็นเติบบุนี่เดี๋ยวนี้เราลองหันลอง
กระเดวิลนี่ไป
แม่นั้นเนาะ
แล้วก็ให้นอนหน้ากระตื่น
จะไปลองน่ะหรือเนาะลุงเนาะของผู้ใหญ่เนาะลุงเนาะ
แล้วบอก อืม
สวยไหมลูก
นี่ อุ้ยเสียมากเลย
หนูทำไมได้เสื้อผ้าเยอะกว่าเพื่อนเนี่ยหรอ
สวยไหม
หนูได้กี่ชุดเนี่ย อืม
เออไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์สวยจัง จุ๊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 
อันนี้ไว้ใส่ไปวัดนะลูกเนาะใส่ไปวัดทำบุญโหมากแต่แท้ดอกเพิ่นก็ได้โอ้โหใครซื้อเดวิลให้หนูเนี่ย
ปีศาจน้อย
พรซื้อเดวิลให้หนูนะเนี่ย
ไอ้ปีศาจน้อย
พอดีเลย
ไอตัวนี้น่าจะแบบใส่ใจนะใช่ไหมโอ้ใช่
อันนั้นมันเสื้อแม่ลูก
อะกัดกัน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 เออกัดกัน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 
ไปไปเฮ้ยพี่หยอกไปอาบน้ำเถอะไป
ไปกันตามไปไปหาแม่ปะถ่ายอะไรสิบเอ็ดนาที
ซาหัวได้มันเหม็นหัว
เสื้อผ้าบุกี่ตัวถ่ายสิบเอ็ดนาที
มามาขอบขอบคุณยายพรก่อนลูก จ้าคุณยายพรก่อน ขอบคุณค่ะ จ้าสวยก่อน จ้าสวยก่อนได้ไหม
ไอ้กระจา
ไปจ้าเร็วเอาจ้าจ้าจ้าสวยเร็ว
จ้าจ้า โอ้ยมันมันตัวหน่วยนะมันลูกคอยซ่าไปอ่ะจ้าก่อนลูก จ้าสวยยายพรก่อน
จ้า
จ้า ขอบคุณค่ะ
ฟังมือเนี่ยจ้าจุ๊บจุ๊บแล้ว
สวยมากเลย หนูชอบ
กดจุ๊บแล้วกันจัง
อ่ะบ๊ายบายด้วยลูกกระจังบ๊ายบาย.